ค่ะ
นั่นแปลว่าตัวโซเดียมเนี่ยมันไปทำให้น้ำในร่างกายของเราเนี่ยสูงขึ้นใช่ไหมแล้วมันก็เลยมีผลกับความดันโลหิตของเรา
ใช่เลยค่ะ ใช่เพราะว่าเวลาร่างกายเกิดภาวะบวมน้ำเนาะหัวใจจะทำหน้าที่เป็นปั๊มน้ำพิเศษขึ้นมาเพื่อระบายน้ำส่วนเกินเท่ากับว่าเรากระตุ้นให้เกิดความดันโลหิตสูงด้วยปัจจัยนี้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
คุณเล็กครับถ้าเกิดในบางกรณีครับบางคนเขามีความเชื่อว่าถ้าเกิดเขาดื่มน้ำเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยขับเรื่องของโซเดียมออกมาได้อันนี้คิดว่าไงครับ
คุณต้นน่าจะเป็นตัวแทนประชาชนนะคะ เพราะว่าคำถามนี้ประชาชนคนไข้หรือว่าทั่วๆไปเนี่ย
<laughs> ตัวแทนชาวเน็ต
ครับ
ก็มักจะบอกว่าอุ๊ยถ้ากินเค็มแล้วเนี่ย
อืม
ก็น่าจะเจือจางมันคงจะหายมั้งนะคะต้องบอกว่ามันก็หายไปด้วยส่วนหนึ่งแต่จริงๆร่างกายไม่ได้มีศักยภาพมากพอในการที่เอาน้ำเข้าไปเยอะๆแล้วจะไล่โซเดียมออกได้หมดโซเดียมที่กินเข้าไปเกินยังไงก็มีผลต่อระดับความดันเราได้เพราะฉะนั้นอย่าเป็นลูกเล่นนะว่ากินเยอะแล้วเจือจางทำให้ความเค็มมันเจือจางไปเจือจางได้เล็กน้อยแต่ว่าฤทธิ์ของโซเดียมยังมีผลต่อความดันเราอยู่ค่ะ
เออ อืม